วิธีการส่ง เอ ไอ นะครับ เมื่อได้ลิงก์มาเราคลิกลิงก์เข้าไป ก็จะปรากฏเข้าหน้าตานี้นะครับ เมื่อเข้าหน้าตานี้แล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเข้าสู่ระบบนะครับ อย่างเช่นของผมนี่รหัสผมก็จะเป็นหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เมื่อเข้าระบบมาแล้วนะครับ สังเกตเมนูเข้าระบบมาแล้วนะครับ ก็ไปค้นหาชื่อโรงเรียนนะครับ พิมพ์ชื่อโรงเรียนเข้าไปนะครับ บ้านภูมิ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ ทีนี้มาคลิกที่ซ้ายมือรายงานการส่งของฉันนะครับ เราก็จะเห็นว่าของเราเนี่ยมีส่งอะไรไปบ้างนะครับ ถ้ายังไม่ส่งนะครับ วิธีส่งก็คือไปคลิกที่ปุ่มแก้ไขนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเมื่อคลิกเมื่อมามาสู่หน้านี้แล้ว เราก็ไป Copy Link นะครับ จากที่เราจะเอาที่เราจะเสนอ เอ ไอ ของเราอย่างเช่นผมก็ Copy จาก ยู อาร์ แอล ของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือไฟล์ของเราอาจจะอยู่ใน Google Drive นะครับ เราก็ Copy Link เข้ามา Copy Link เข้ามา แล้วก็มาที่หน้าหน้าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ ก็มาแล้วก็วางนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็บันทึกเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนการส่งงาน เอ ไอ ก็คือลิงก์ของไฟล์งานของเรานะครับ เราอาจจะอัพเข้าอัพขึ้น Google Drive นะครับ หรืออัพขึ้น YouTube นะครับ เราต้องเตรียมเตรียมงานพวกนี้ไว้เพื่อจะส่งนะครับ การส่งก็คือเราไป Copy Link นะครับ ถ้า Copy Link จาก Google Drive ก็อย่าลืมเปิดแชร์สาธารณะไว้นะครับ แล้วก็ Copy Link จาก YouTube ก็นำมาวางได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ